เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกัน3แฟรนไชส์ดังบุกตีตลาดไทย ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกลงทุนแบรนด์ไหน แต่สำหรับไทยไทยให้แบรนด์นี้ครับ สวัสดีครับ Smart SME จะลงทุนทั้งทีเอาให้ดีไปเลยกับไทยในวันนี้นะฮะ จะพามาพูดคุยถึง3แฟรนไชส์ดังที่กำลังตีตลาดเมืองไทยเราในตอนนี้นะฮะ นั่นคือไอศครีมและชาไม่ว่าจะเป็น Ai-Cha Mixue และ WeDrink ครับก่อนอื่นเลยครับเรามาพูดคุยถึงเรื่องเงินลงทุนเริ่มต้นของ 3 แบรนด์นี้กันก่อน เริ่มที่ Mixue นะฮะเป็นแบรนด์สัญชาติจีนครับตอนนี้ขยายสาขาในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 200 สาขาแล้วด้วยนะครับลงทุนเริ่มต้นนะฮะ 890,000 บาทครับในขณะที่ Ai-Cha ครับแบรนด์สัญชาติอินโดตอนนี้ก็มีอยู่มากกว่า 10 สาขาในประเทศไทยแล้วนะครับลงทุนเริ่มต้นเอาตัวเลขกลมๆนะฮะประมาณ 1,200,000 บาทนะครับและน้องใหม่ที่เพิ่งลงสนามครับกับแบรนด์ WeDrink นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ขยายสาขาในบ้านเรามากกว่า 20 สาขาแล้วนะครับใช้เงินลงทุนเริ่มต้นครับ 885,000 บาทครับโดยทั้ง 3 แบรนด์นี้นะครับมีกลยุทธ์การตลาดที่คล้ายๆกัน มีการลงทุนเหมือนๆกัน แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เหมือนกันด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ 15-50 บาท มีตัวชูโรงเป็นไอศครีม soft serve นะครับผมทำให้ราคาประมาณนี้สามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็เข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้นะครับ และการเลือกลงทุนในทำเลของเขานะฮะจะต้องเป็นทำเลที่มีศักยภาพครับ สามารถที่จะมองเห็นร้านได้ง่าย แล้วก็ใกล้กับกลุ่มเป้าหมายด้วยนะฮะทำเลของเขาก็จะอยู่หน้าโรงเรียนหน้ามหาวิทยาลัย หรือว่าในศูนย์การค้าใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราอาจจะเห็นร้านของพวกเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันในทำเลเดียวกันเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับจะสังเกตได้นะครับว่าทั้ง 3 แบรนด์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับในทั้งกลยุทธ์การตลาดและก็ราคานะครับผมดังนั้นสิ่งที่เรามองหาครับนั่นคือความสามารถของแบรนด์ที่จะบอกเราว่านี่คือความแข็งแกร่งของเขานะครับมาเริ่มต้นกันที่ Ai-Cha ครับ Ai-Cha เนี่ยมีเมนูมากถึง 59 เมนูนะฮะซึ่งสโลแกนของเขาครับมุ่งมั่นตั้งใจให้บริการเครื่องดื่มคุณภาพดีในราคาที่ย่อมเยานั่นเองนะครับโดยสอดคล้องกันในหน้าเว็บของเขานะครับที่เขาบอกว่าใช้วัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมจากทั่วโลกเลยนะครับในกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยก็ใช้เครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยชาของเขาเนี่ยก็จะมีคุณภาพสูงตาม นั่นคือกลยุทธ์ในการมัดใจลูกค้าของเขานะครับและทางด้าน Mixue ครับได้พัฒนาระบบ supply chain ของตัวเองนะครับผมสามารถที่จะควบคุมการจัดการต่างๆ ได้เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบการสต็อกสินค้า หรือว่าการส่งสินค้าไปยังผู้ซื้อแฟรนไชส์ของเขานะครับก็ต้องบอกฮะว่าด้วยระบบที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะทำให้เขาสามารถควบคุมต้นทุนของเขาได้มากกว่าคู่แข่งถึง 20% เลยนะฮะและทางฝั่งของ WeDrink เองนะครับผมก็ไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าเขามีการปรับปรุงระบบห่วงโซ่อุปทานของเขาเขาเนี่ยมีโรงงานผลิตของตัวเอง มีไร่ชาของตัวเอง แล้วก็มีระบบขนส่งของตัวเองด้วย โดยถ้าเปรียบเทียบระหว่าง WeDrink และก็ Mixue นะครับผมเราจะเห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันมาก แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นคือภาพลักษณ์ของร้านนั่นเองนะครับโดย Mixue เนี่ยมาในธีมสีแดง ในขณะที่ WeDrink เนี่ยนะฮะก็มาในธีมสี turquoise นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับถ้าในระยะยาวที่ตลาดนี้จะมีการแข่งขันกันดุเดือดมากยิ่งขึ้น รวมถึงอาจจะมีแบรนด์ใหม่ๆ เข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดก็ทำให้มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นแบรนด์ที่มีอยู่แล้วนะครับและก็แข็งแรงอยู่แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Dairy Queen นะฮะหรือว่าชาตรามือที่เรารู้จักกันดีก็ได้เช่นเดียวกันทำราคาลงมาสู้ในตลาดนี้ แน่นอนครับว่าความระอุในการแข่งขันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นครับผมมองว่าตัวเลขต้นทุนที่ต่ำกว่าเจ้าอื่นถึง 20% ของ Mixue นะครับผมยังเป็นกุญแจสำคัญในการแข่งขันในตลาดนี้ให้ได้เปรียบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกลยุทธ์ต่างๆนะฮะจะทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมาก รวมถึงกลยุทธ์การขายขาดทุนของเขานะครับเพื่อดึงลูกค้าให้เข้าร้านก็ยังทำได้อย่างแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมให้ความน่าลงทุนในแบรนด์ Mixue ถึง 85% เลย และทางด้านของ WeDrink ครับที่เข้าสนามมาทีหลังนะฮะอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลในพื้นที่ข้อมูลของผู้บริโภคก็ตามนะครับแต่การที่เขาปรับปรุงเรื่องห่วงโซ่อุปทานครับทำให้เขาสามารถที่จะแข่งขันในเรื่องของต้นทุนได้เช่นเดียวกัน ถ้าในระยะยาวครับเราอาจจะได้เห็นการขยายสาขาของ WeDrink ที่มากขึ้น แต่ณวันนี้ครับผมขอให้ความน่าลงทุนของ WeDrink เนี่ยอยู่ที่ 70% ก่อนแล้วกันนะครับและทางด้านของ Ai-Cha ครับที่มุ่งเน้นเสิร์ฟชาคุณภาพดี ใช้วัตถุดิบที่ดีเพื่อรสชาติที่ดีที่สุด ผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยครับด้วยเครื่องจักรคุณภาพทำให้เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์เมนูคงคุณภาพอยู่เสมอเพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ในด้านของราคาต้นทุนเนี่ยอาจจะสูงกว่าคู่แข่งทำให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยอาจจะต้องสู้ในสนามนี้ได้ยากกว่า ประกอบกับการขยายสาขาที่ยังไม่มากนะฮะทำให้การรับรู้ของผู้บริโภคเนี่ยยังไม่เป็นวงกว้าง แต่ในภายภาคหน้านะครับผมถ้า Ai-Cha เนี่ยดำเนินกิจการด้วยกลยุทธ์การเสิร์ฟชาอย่างคงที่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นหัวใจหลักของการค้าขายเลยก็ว่าได้ เชื่อว่าจะสามารถทำให้ Ai-Cha นะฮะเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้าง และก็เข้าไปนั่งในใจของผู้บริโภคได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้ครับขอให้ความน่าลงทุนของ Ai-Cha เนี่ยยังคงอยู่ที่ 60% ก่อนนะครับสรุปแล้วทั้ง 3 แบรนด์นะครับถ้าเป็นไทยจะลงทุนใน Mixue นะครับและถ้าเป็นคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมจะเลือกลงทุนในแบรนด์ไหนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับแบรนด์ชาและไอศกรีมทั้ง 3 แบรนด์ที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์ในหลาย ๆ ที่ทำให้ได้รู้นะครับว่าเรื่องของรสชาติก็ดีนะฮะหรือว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็ดีนะครับส่งผลต่อความรู้สึกของผู้บริโภคมาก ๆ เช่นเดียวกัน และในข้อมูลที่พามาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะนั่นคือส่วนหนึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับในฐานะนักลงทุนท่านหนึ่งเหมือนกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุน เรื่องราวของธุรกิจการลงทุนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับและจะมาพูดคุยกันในตอนต่อไปนะครับ